สวัสดีครับ เช้านี้ผมมาอยู่ที่วัดควนหนองหงส์นะครับ มาดูพระ เดี๋ยวไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะ มืดครึ้มอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าฝนไม่ตกจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ผมจะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ
พี่อาจารย์ฐานันไปคุยกับท่านอารีอารีไปคุยกับ